8. กุกกุฏมิตะเนสาทวัตถุ เรื่องนายพรานเนื้อชื่อ กุกกุตมิตร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 124 หากที่ฝ่ามือไม่มีแผล บุคคลก็ใช้ฝ่ามือกำยาพิษไปได้ เพราะยาพิษจะไม่ซึมเข้าไปในฝ่ามือที่ไม่มีแผล เหมือนบาปที่ไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาปฉะนั้น 9. โกกสุนครุทกะวัตถุ เรื่องนายพลานสุนัขชื่อโกกะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุรูปหนึ่งดังนี้ 125 บุคคลใดประทุษร้ายต่อผู้ที่ไม่ประทุษร้าย เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน บาปย่อมกลับมาถึงบุคคลนั้นซึ่งเป็นคนพาลอย่างแน่แท้ ดุจผงธุลีอันละเอียดที่บุคคลซัดไปทวนลมฉะนั้น 10. มณิการกุลุปกติสสะเถระวัตถุ เรื่องพระติสสะเถระผู้เข้าถึงตระกูลช่างแก้ว พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 126 สัตว์พวกหนึ่งย่อมเกิดในครรภ์ พวกที่ทำบาปกรรมย่อมไปนรก พวกที่ทำความดีย่อมไปสวรรค์ ส่วนผู้ที่ไม่มีอาสวะย่อมนิพพาน 11. ตโยชนะวัตถุ เรื่องคนสามจำพวก พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 127 คนทำบาป ถึงจะเหาะขึ้นไปบนอากาศก็ไม่พ้นจากบาปกรรม ถึงจะดำลงไปกลางทะเลก็ไม่พ้นจากบาปกรรม ถึงจะเข้าไปหลบตัวในซอกเขาก็ไม่พ้นจากบาปกรรม เพราะไม่มีแผ่นดินสักส่วนหนึ่ง ที่คนทำบาปยืนอยู่แล้วจะพ้นจากบาปกรรมได้ 12. สุปพุทธสกวัตถุ เรื่องเจ้าสักยะสุปพุทธะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระภิกษุทั้งหลายดังนี้ 128 บุคคลที่จะเหาะขึ้นไปในอากาศ ก็ไม่พ้นจากความตาย ถึงจะดำลงไปกลางทะเล ก็ไม่พ้นจากความตาย ถึงจะเข้าไปหลบตัวในซอกเขาก็ไม่พ้นจากความตาย เพราะไม่มีแผ่นดินสักส่วนหนึ่ง ที่บุคคลยืนอยู่แล้วจะไม่ถูกความตายครอบงำได้ ปาปวรรคที่9จบ 10. ทันทวรรคหมวดว่าด้วยการลงทัณฑ์ 1. ฉัพพัคคิยภิกขุวัตถุ เรื่องพระฉัพพัคคี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 129 สัตว์ทุกประเภทย่อมสะดุ้งกลัวโทษทัณฑ์ สัตว์ทุกประเภทย่อมหวาดกลัวความตาย บุคคลนำตนเข้าไปเปรียบเทียบแล้ว ไม่ควรฆ่าเอง ไม่ควรใช้ให้คนอื่นฆ่า 2. ฉัพพัคคิยะภิกขุวัตถุ เรื่องพระฉัพพัคคี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ 130 สัตว์ทุกประเภทย่อมสะดุ้งกลัวโทษทัณฑ์ สัตว์ทุกประเภทย่อมรักชีวิต บุคคลนำตนเข้าไปเปรียบเทียบแล้ว ไม่ควรฆ่าเอง ไม่ควรใช้ให้คนอื่นฆ่า 3. สัมพหุลกุมารวัตถุ เรื่องเด็กชายหลายคน พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่เด็กชายชาวเมืองสาวัตถีประมาณ500คน ที่กำลังตีงูระหว่างทางดังนี้ 131 ผู้ใดใฝ่หาความสุขเพื่อตน แต่กลับใช้ท่อนไม้ทำร้ายสัตว์ทั้งหลายผู้รักสุข ผู้นั้นตายไปแล้วย่อมไม่ได้รับความสุขเลย 132 ผู้ใดใฝ่หาความสุขเพื่อตน ใช้ท่อนไม้ทำร้ายสัตว์ทั้งหลายผู้รักสุข ผู้นั้นตายไปแล้วย่อมไม่ได้รับความสุข 4. โกณฑทานเถระวัตถุ เรื่องพระโกณฑทานเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระโกณฑทานเถระดังนี้ 133 เธออย่าได้กล่าวคำหยาบต่อใครๆ คนที่ถูกเธอกล่าวจะกล่าวโต้ตอบเธอ เพราะว่าถ้อยคำที่โต้เถียงกันก่อให้เกิดทุกข์ และการทำร้ายโต้ตอบกันจะมาถึงเธอ 134 ถ้าเธอทำตนให้นิ่งเงียบได้ เหมือนกังสดาลที่ตัดขอบปากออกแล้ว เธอก็จะบรรลุนิพพานได้ การโต้เถียงกันก็จะไม่มีแก่เธอ 5. อุโปสถิกะอิทธิวัตถุ เรื่องหญิงผู้รักษาอุโบสถศีล พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่นางวิสาขา และหญิงผู้รักษาอุโบสถศีลประมาณ500คนดังนี้ 135 คนเลี้ยงโคใช้ท่อนไม้ไล่ต้อนฝูงโคไปยังที่หากินฉันใด ความแก่และความตายก็ไล่ต้อนอายุของสัตว์ทั้งหลายไปฉันนั้น